ครับท่านผู้ชมครับ True Vision King of Sports เสนอการถ่ายทอดสดอเมริกันฟุตบอล เอ็น เอฟ แอล ครับ ไปกันที่ Pacific Northwest ครับที่ Seattle Seattle Seahawks เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ San Francisco โฟร์ตี้ไนน์เนอร์ ครับ
เป็น drive ที่ สามสิบห้า แล้วนะครับ ของฤดูกาลนี้ที่ three and out เลวร้ายที่อ้าวรอครับซีฮอคหลอก
หลอกสวยเลยครับ
โอ้โห หลุดเลยครับ โฮเมอร์ โฮเมอร์ตัวสุดท้ายอายุไม่ทันแล้วครับ โฮเมอร์หลุดยาว
โอ้โห
อย่างนี้ก็เป็น touchdown ครับ จากทีมพิเศษ
โอ้โหนี่สุดยอดเลยครับ หลอกตั้งแต่ drive แรกเลยนะครับ วิลสันบอกไม่เป็นไรสาม play ทำอะไรไม่ได้ทีมรับทีมพิเศษทำเองครับ
มาปล่อยทีเด็ดเอาในทีมพิเศษครับ โอ้โห แล้วไม่ได้แค่ได้ first down อย่างเดียว ได้ touchdown เลยด้วย เตะตามครับ
แล้ว
เจสันไมเยอร์ส
ทีมพิเศษ โฟร์ตี้ไนน์เนอร์ส นี่เกมที่แล้วก็เสียวิ่งย้อนคิกออฟเป็น touchdown นะครับ
ได้เริ่มบุกจากเส้น ยี่สิบสี่ ครับ จิมมี่จีถอยลงมา ปักหลักขว้างยาวลูกนี้รับ touchdown คิโท
play เดียวเลยครับ แต่เท่าที่สังเกตสอง play หลังสุดนี่จิมมี่การาโปโลเวลาขว้างเยอะมากนะครับ
ง่ายเหลือเกินครับ เตะตามโดยโรบิโก ก็เข้าไปสบายๆของครับ จิมมี่จีส่งให้กับมิเชลเข็นเข้าไปถึงหรือเปล่า ทัชดาวน์ครับ
คิตเทิลเนี่ยน่าจะบล็อกนำไปช่วยด้วยนะครับ
เตะตามครับโก สบายครับ ลมไม่ได้แรงนะครับโกเตะมาลูกนี้กลางประตู เข้าครับ
เจ้าเหยี่ยวซีฮอคสรับได้นะครับด้านหลัง
จากเส้นหนึ่งครับเอาฟูลแบ็กลงมา ตัววิ่งเป็นพีเตอร์สัน พีเตอร์สันอ้อมมาทางซ้ายพีเตอร์สันพุ่งเข้าไป end zone เป็นทัชดาวน์
เอเดรียนพีเตอร์สันครับ ทำ touchdown ให้กับทีมใหม่นะครับ แล้วก็ตอนนี้ขยับขึ้นไปอยู่อันดับห้าตลอดกาลนะครับทำสถิติ เท่ากับจิมบราวน์
ขว้างยาวให้กับเม็ดแคปมาจ่อที่หน้า end zone แล้วแถมได้โทษรบกวนปีกใน end zone อีกต่างหากเอาเตะลูกนี้ ยังเข้าอยู่
เอาละครับในช่วงที่เหลือห้านาทีครึ่งครับ โฟร์ตี้ไนน์เนอร์ส ได้บอล ช่อง Nickelodeon นะครับช่วงนี้
ครับ ใช่
เขามี Slime Time ครับเป็นรายการอยู่
จิมมี่จีขว้างขึ้นมาให้กับคิทเทิลครับรับเปลี่ยน first down แล้วก็เลาะริมเส้นคิทเทิลหลุดครับคิทเทิลเลาะริมเส้นแล้วก็เป็น touchdown
เดี๋ยวต้องเช็คอีกทีแล้วครับแต่ว่าณตอนนี้สัญญาณในสนามเป็น touchdown นะครับ touchdown ที่สองของคิทเทิลในเกมนี้นะครับ
ไปตามครับโก
อ้าว
ฮึบไม่เข้าครับ
ชนเสาครับดอย
โอ้โหปกติเตะนิ่มๆเลยแต่คราวนี้ดันพุ่งออกขวาไปเห็นเลยนะ
ก็ดูเป็นตัวเตะที่วงอ่ะชิวๆจริงๆนะครับ แล้วก็บางทีที่เตะแล้วไปแล้วต้องลุ้น
วิลสัน โดนกดดันเข้ามาฟางลูกนี้รับได้เอสครีพุ่งเข้าไป touchdown
touchdown แรกของเอสตริดใน ฤดูกาลนี้เลยในชีวิตการเล่นเลยนะครับ ห้าสิบเก้าหลาครับจบด้วย touchdown
drive นี้นี่ต้องบอกว่ามาด้วยธงของ forty-niners นะ
ไปไปมาๆนี้เท่ากับ forty-niners ขาดทุนไปแต้มหนึ่ง
ใช่ จิมมี่จีโดนกดดันเข้ามาดึงหน้ากากหรือเปล่าครับแต่ sack ไปก่อนครับจังหวะนี้เป็น safety ครับ
นี่เท่ากับจะตีเสมอเลยนะครับ ไม่มีธง จะ blitz ไหม มาครับ
วิลตันวางหยอดลูกนี้ให้ล็อกเก็ตรับเป็น touchdown
blitz แล้วจอชนอร์แมนโดนเผาครับ โดนประจำครับจอชนอร์แมนนี่เอาละครับแซงแล้วครับจาก intercept ของจิมมี่จีครับ คู่นี้เจอกันดูสถิติไม่ได้ครับ
เตะตามเจสันไมเยอร์ไม่มีปัญหา
ซีฮอคส์พูดถึงป้องกันได้ดีนะครับ คือทำให้ forty-niners เนี่ยต้องเล็งไปที่เป้าอย่างน้อยเป็นเป้าสามเพราะว่าปกติแล้วจะมีคิทเทิล มีแบรนดอนไอยุกนะครับสอง play สุดท้ายเนี่ยขว้างไปที่เทนเชอร์ฟิลด์ทั้งสองครั้ง เป็น
ก็เท่ากับว่าฤดูกาลนี้ซีฮอคกวาดใส่ forty-niner ได้ครับ
ครับ กวาดครับ
forty-niner แพ้เกมนี้ก็สถิติตกมาเป็นชนะหกแพ้หกแต่ยังอยู่ในพื้นที่เพลย์ออฟนะครับส่วนซีฮอคก็เพิ่มสถิติเป็นชนะสี่แพ้แปด